อโนในช่วงที่ 2 นี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการเรียนรู้การแต่งหน้านะครับเจ้าสาวสไตล์ญี่ปุ่นแบบนิกายชินโตแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามผมไปพบกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดี
บ
สวัสดี
สวัสดี
ครับพี่กรณ์
ค่
คร
สวัส
ับ
ะ
ดีครับพี่ปุ๋ยสวัสดีครับ
แนะนำก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับท่านแรกครับอาจารย์ดุสิตวิทูธีรสารหรือว่าอาจารย์เตนะครับนี่เราเคยเจอกันมาแล้วเนาะอาจารย์เตเนาะนานแล้วนะฮะแล้ววันนี้ครับนางแบบสาวสวยของเราต้องขอบอกว่าห้ามยืนครับห้ามยืนคู่กับผมเพราะว่ายืนแล้วผมเตี้ยทันทีเลยนะฮะน้องมัดไหมนะครับผมชน
ครับสวัสดีครับ เจอแล้วนานๆทีนึงโอเค
ชนกวนันกร
กวนันกรปัญญาคำนั่นเองนะครับน้องมัดไหม
เป็น Miss Perfect Angel
โอ้โห
Angel and Devil
น้องมัดไหมนะครับอายุเท่าไหร่แล้วอะวันนี้
21 ค่ะ
21เอง
แหมแต่หน้าถามอายุ
ทำไมก็น้องเขาสูงมากเลยไงปกติเราจะดูจากความสูงโตเร็วใช่ป่ะ
โตเร็ว ไม่เหมือนรุ่นนี้หรอก
วันนี้ อะไรนะครับ
ไม่ได้กินนม
โอ้ยพูดทีไรก็เกี่ยวกับความสูงเข้าตัวทุกทีเลยวันนี้นะครับเราจะมาแต่งหน้ากันสไตล์เจ้าสาวเป็นเจ้าสาวแบบชินโตด้วยนะครับผมนิกายเป็นนิกายชินโตเป็นนิกายโบราณของญี่ปุ่นนะครับซึ่งการแต่งหน้ามีเอกลักษณ์ด้วย
เออ จะบอกเลยว่า
ครับ
วิทยากรที่เชิญมามีความเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น
ทำไมฮะ
เราถึงเชิญมา
อาจาร
โอ้เผา
ย์เต๋ทำไม
ผม
อาจารย์เป็นผู้
ครับไหนเล่าสิครับ
เอาเผาผมออกกล้อง
เชี่ยวชาญเรื่องของญี่ปุ่นมาก
คือเป็นคนพาไปเที่ยวญี่ปุ่นได้แน่นอนเพราะเที่ยวเก่ง
เอาไป
เขามีความรู้เรื่องนี้
เคย
อ๋อ
จริงๆ จะให้พูด
โอ้ พี่ปุ๋ยเผาผมออกรายการซะแล้ว
อ้าวอาจารย์เต๋ครับวันนี้เนี่ยการแต่งหน้าเจ้าสาวสไตล์ญี่ปุ่นคือชินโตเนี่ยนิกายชินโตเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไง
ครับ คล้ายๆกับเอาแรงบันดาลใจจากสไตล์ญี่ปุ่นปรับให้ไปเป็นเจ้าสาวในมุมมองผมมากกว่า
เราไม่มีอะไรจริงนะ
อ๋อ
เราพูดเลยว่าแต่ละประเทศที่เรา
ไม่รู้อะไร
คือถ้าจะเอาความ
ทำเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รู้เนี่ยไม่ได้
อย่าไปเทียบของจริง
อย่า
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ครับ
เราทำตามที่เราอยากท
เพราะผมแต่งไม่เป็น
เอาแล้วแต่อารมณ์นั่นเอง
ำไม่เราก็มี inspiration เรามีแรงบันดาล
ใช่ใช่
อ๋อ
ใจแต่ว่าเราจะมีเค้าโครงนิดนึง
ครับ อ๋อเค้าโครงของความเป็น
เป็น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นม
ญี่ปุ่นคือ
อ่า
า
ดูก็รู้แหละ
ใช่ใช่
แต่ว่าอาจจะแบบดัดแปลง
ครับ
ใช่ใช่
ต่อเติม
เดี๋ยวเราเริ่มกันสำหรับการแต่งหน้านะครับเจ้าสาวสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่านิกายชินโตนั่นเองเริ่มต้นที่
อ่าครับผม บำรุงผิวก่อนเลย
บำรุงผิวนะครับ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนาะคน
บอกเลย
ครับ
อาจารย์เต๋เนี่ยเป็นมือวางอันดับต้นๆของการแต่งหน้าเจ้าสาวในประเทศไทย
ญี่ปุ่น
จริงนี่
สาธุ
คือลูกค้าของเขาเป็นเจ้าสาวซะ 95%
แล้วอีก 5%
เป็นคนแก่
นี่เราก็กันแดดนิดนึงครับ
กันแดดใช่ป่ะ
ลงกันแดดต่อด้วย Meteor นะครับ Sunscreen SPF 30 ครับ
ต่อไป เดี๋ยวผมปิดรอยคล้ำให้เจ้าสาวนิดนึง
ครับ
ตัวใช้ตัวนี้
เจ้าสาววันนี้สุขภาพดีมากแต่งหน้าล้างแล้ว3รอบ <laughs> ผิวใส
ไปทำงานมาแล้วครับ
<laughs> วันนี้ถ่ายหลายรายการ
อ๋ออ่ะนี่เราลงอะไรไปครับเมื่อกี้นี้
ใช่ อันนี้เราปิดรอยคล้ำใต้ตาเป็นเทคนิค corrector
อ่ะส่งไปให้
ครับใช้อะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยสิ
ครับผม
เป็น base cover ใช่ไหม
ใช่แล้ว
สายคอลเลกชัน
จริงๆเลยผิวของเขาเนี่ยประมาณผิวออกขาวแต่ผมเอาขาวแบบออก
ขาวเนาะ
light นิดขาวกว่าเดิมนิดนึง
ครับ
LI เหรอ
L เลย
LI
ใช้จอยหรือเปล่าครับ
ใช้จอยเลยครับ
จอย One for All
One for All นะฮะ
ครับผม
อ่ะส่งปีก
ขอดูหน่อยครับอาจารย์จอยนี่คือขายดีทุกงานคือไม่ว่าจะเทปไหนก็แล้วแต่ครับคุณผู้ชมเราใช้จอยครับ One for All ครับทุกสภาพการแต่งหน้าทุกสภาพผิว One for All นี่คือพูดง่ายๆเป็น CC Cream SPF 30 PA บวกบวกที่มันเจ๋งมาก
เป็นรองพื้นสำหรับครอบครัวพูดเลย
สุดยอดจริงๆตัวนี้
อันนี้ลงสีเบอร์ขาวกว่าเดิมเป็น2สี
นี่คือเพิ่มเข้าไปเหรอครับ
เพิ่มเข้าไป
เอาเมื่อกี้ผสมเหรอ
ผสมกันนิดหนึ่ง
ดูไม่ทันมัวแต่เมาส์
อ๋อ
ก็คือ LI กับ IL
ใช่
ก็ยังใช้จอยอยู่
ใช่เป็นจอยอยู่ครับ
ครับผม ต่อไปใช้
ใช้แป้งนี่เลย
Timeless
Timeless
Timeless อันนี้คือ
แป้งนะดีมากเลยนะจะบอก
สำหรับคนสูงวัยหรือเปล่า
ใช่ใช่เหมาะกับพี่ปุ๋ยมาก
<laughs> นั่นไง เป็นแป้งสำหรับคนที่สูงวัย
Timeless Ultimate Cake
สวยมากตลับสวยครับ คุณสมบัติคือ
มีความยืดหยุ่นไม่ลงร่องแม้กระทั่งคุณมีริ้วรอยอะไรต่างๆที่มีร่องมีรอย
มี ครับ ไม่ลง
มันจะไม่ลงไปตามร่องไม่เป็นขัง
อ๋อ
อ่ะทีนี้อ่ะ
ครับ
ยังไงล่ะ
ถึงถ้าเกิดหน้ามันขาวโล้นก็คงไม่สวยเนาะเดี๋ยว shading หน่อยละกันเพราะ
ก็น่าสิเมื่อกี้ถามว่าไม่
Shading
ฉะนั้น
เฉดเหรอ
shading ละกัน
เฉดทีหลังแล้วกัน
เห็นไหมก็หยิบรุ่นนี้อยู่ดี
ครับ
ครับ Timeless
คือสีที่เข้มขึ้นเนี่ยใช้เป็น shading ได้
shading ได้ครับ
ใครที่ซื้อแป้งผิดสี
อย่าทิ้ง
สีอ่อนไม่ต้องให้เพื่อน
ไม่ต้องให้เพื่อน
ไปเพื่อนหน้าขาวกว่า <laughs> สีอ่อนเป็นไฮไลท์
รักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้น
สีเข้มก็ใช้เป็นเฉดอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้รุ่น Style Correction นะ
สายคอลเลกชัน
อุ้ยมีนิ้วก้อยอ่ะมีเล็บ
นั่นเอง <laughs> ไปจิกหลัง
โอ้ยจิกหลัง
อ๋อจิกหลังนะคะ ไหนว่ากี่นิ้วเอานี้เขาไม่จิกเลย
โดสีชมพู
ครับ อายแชโดว์สีชมพู
น้องหลับตาเลยครับ
นี่เราจะเห็นสีออก pink ๆที่ปลายตา
ลืมตาขึ้นได้เลย ทีนี้ผมอยากจะทำให้มันเป็นคล้ายๆกับ
อ๋อ
นี่
สีชัดเจนขึ้นเลยต้องจุ่มน้ำนิดนึง
ใช้กับน้ำ
ใช้น้ำแร่นี่แหละ
มีอันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์
<laughs> แล้วก็เพื่อนๆที่เป็น
และเพื่อนๆนะฮะ
คน
คือใช้น้ำแร่
คือใช้กับน้ำมันจะชัดขึ้นอยู่แล้วมันจะเข้มขึ้น
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวนางแบบก็ดูเองแล้วกันนะคะว่าจะไปขึ้นเครื่องได้ไหม
ทำไมฮะ
จะไปแบบนี้
ก็มีกลิ่นอายของคาบุกิมาแล้วนะอาจารย์เตนะ
ใช่
ชัดขึ้น
เอา cake liner ก็ได้
Cake liner ค่ะ
Cake liner
ใช่ครอบจักรวาลจริงๆเลย cake liner
Cake liner เนี่ยดีมากเลยใช้กับน้ำก็ได้
อือฮึ
ใช้เขียนคิ้วก็ได้
เพราะว่า กันน้ำ
กันน้ำของเรากันน้ำหมดทุกอัน
ครับ
ไม่นะ
อ่ะ
ก็
โอเคเลยเนาะ
ปัดมาสคาร่าหน่อย
ครับลงมาสคาร่า
ครับผม
จริงๆผมเห็น shop ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับคุณผู้ชม MTI อยู่ชั้น 4 นะครับ
ชั้นล่างก็มีข้างบนก็มี
ข้างล่างก็มีด้วยเหรอ โอ้ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้ที่บูธ MTI ครับเชิญต่อ
ครับผม
ติดขนตาเลย อันนี้ของน้องมัดไหมเนี่ยควรจะใช้กี่ชั้นครับ
มองต่ำนะลูกนะ พี่ว่าพี่จะใช้ชั้นครึ่งนะ
ชั้นครึ่ง
อันนี้ชั้นแรก
ไม่ใช่แล้ว
ชั้นแรกก่อนนะครับ
ชั้นครึ่งนี่ก็ประมาณป.1 จะขึ้นป.2
ไม่ใช่ คือใช้ไม่บางไม่หนามาก แล้วก็ไม่บางมาก
มอง
อ๋อเห
เกิน
ต่ำๆนะลูกนะ
รอ
ใช่ ชั้นครึ่งพอ เพราะบางคนนี่ก็ติดหนาไปมันไม่โอนะใช่ไหมครับ
ก็
คือมัน
อยากให้ลูกไปญี่ปุ่นอ่ะไม่อยาก
มันแล้วแต่
ครับ
อย่างแต่งหน้าโขนเขาก็ไม่ติดขนตานะ
แต่อะไรนะ
แต่งหน้าโขนเขาก็ไม่ติดขนใช่
โขนอ๋อ ใช้ขนตาจริง สวยเชียว
เอาดินสอเขียนคิ้วไหนดีล่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆเดี๋ยวนะ
ครับ
มีเนื้อแมทอันนี้ใช่ไหมโอเค
ใช้แทน
ใช้แทน ไม่ต้องหลับตานะเพราะยังไม่แห้ง
วันนี้ใช้แค่ <coughs> อายแชโดว์
แล้วที่เรียกว่าปัดแก้ม
ครับ
step แรกพี่ใช้สีชมพูขอเลือกสีก่อนขออนุญาตเดินออกมาเลือกสีนิดนึง
ครับ
ไปหน้าร้านได้เลยจ้ะ
อะไรนะ
ชมพูฝั่งนี้ก็มี
มีสีแดงไหมพี่ผมอยากได้สีแดงเลย
แดง แดง นี่ไง สไตล์คอลเลกชันรุ่นนี้ เป็นตำนาน
Side Collection
เนี่ยช่างแต่งหน้าส่วนมากจะมีเซตเนี้ย
อืม
จะมีอายแชโดว์รุ่นนี้
ใช้แต่งหน้าลำเลย
นาฏศิลป์ทุกคน
อ๋อ
แล้วก็สีอย่างนี้
ต้องมี must
บางทีอันนึงนะรุมกัน6คนนั่งเป็นวงกลมแล้วก็จิ้มกัน
อ๋อ <laughs> ช่วยกัน คุ้มทีเดียวนะ
ไม่ จิ้มแล้วก็แต่งหน้าตัวเองกันแต่ว่าเอามาวางตรงกลางก็มีนี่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 อะไรอย่างเงี้ย
จิ้ม ก็แบ่งปันกันใช้ คุ้มเลย
ใช่
อันนี้ลงแก้มนะครับ
นี่เราลงลิปสติกแล้วเนาะ
อ้าว สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ปากกินยังไงวันนี้
ครับผม ยังมีสีแดงไหมพี่ปุ๋ย
MTI Joystick
อม
สวยเลยอะ ครับผม คุณผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแต่งหน้าเจ้าสาวญี่ปุ่นสไตล์ชินโตนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาพบกันแบบเต็มรูปแบบเลยดีกว่าว่าวันนี้นางแบบของเรานะครับจะเป็นอย่างไร อีกสักครู่เดียวครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ว้าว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 
กรุณาขอเครนยกผมด้วย <laughs> สูงเหลือเกินอ้าวไมโครโฟนครับนี่เหรอคือน้องมัดไหมเมื่อสักครู่นี้ใช่เจ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใช่ <laughs> ครับ
นั่นเป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอคะ
ภาษาญี่ปุ่นโบราณไง
เจ้านกกระเรียน
<laughs> โอเกงกิเดสกานี่สบายดีไหมครับให้เกงกิเดสนี่ โอ้โหดูเหมาะดูใช่สวยขนาดนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าฝีมืออาจารย์เต๋เต็มๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่
อาจารย์เต๋ลองสรุปให้หน่อยว่าวันนี้การแต่งหน้าสไตล์ญี่ปุ่นแบบเจ้าสาวชินโตเนี่ยเป็นอย่างไร
ในมุมมองผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการผสมผสานสองวัฒนธรรมสองช่วงวัยสองช่วง
วัฒนธรรม
generation
เดี๋ยว
ครับ
ยังไงคะสองช่วงวัย
สองช่วง generation เพราะว่า จากที่ผมเกริ่นแต่แรกนะครับว่าผมมีแรงบันดาลใจจากการแต่งหน้าสไตล์ละครของคาบุกิ
ครับ คาบุกิ
เน้นความขาวกรอบตาแดงขนตาไม่มีแต่ในขณะที่
ครับ
generation ใหม่ของคนญี่ปุ่นเวลาเราเห็นตามสื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นใส่ขนตาฟุ้งฟริ้งเราจะเรียกว่า
คาวาอี้คาวาอี้นะฮะ
คาวาอี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยดึง2สไตล์ของการแต่งหน้าของ2 generation ของชาวญี่ปุ่นมาผสมกันก็เลยเกิดเป็นสไตล์ของการออกแบบการแต่งหน้าในวันนี้ครับ
เดี๋ยว ผสมผสาน
ผสมผสาน
สองทะเล
สอง generation อันนี้คือ modern แล้ว modern อันนี้แบบวินอันนี้วินเทจ
อันเนี้ย modern อันเนี้ยเขาวินเทจโอ้ยถูก
คลาสสิกคลาสสิก คนเอ๊ะมันดูคล้ายกันยังไงไม่รู้วันนี้เป็นยังไงต้องถามน้องมันใหม่ก่อนได้มาเห็นตัวเองในสไตล์แบบเจ้าสาวญี่ปุ่นแบบชินโต
ต้องถามว่าเคยแต่งแบบนี้ไหม
เคยไหมเคยไหมครับ
ยังไม่เคยแต่งค่ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนที่เขาโทรไปติดต่อรายการโทรไปติดต่อว่าแต่งหน้าเป็นสาวญี่ปุ่นเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากได้แต่ง
เคยฝันไหมเคยใฝ่ฝันไหม
แบบนี้
ยังไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าเออจะได้เป็นสะใภ้ญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเป็นแบบที่
<laughs> แต่ว่ามีความฝันอยู่ในอนาคต ครับ
ถ้าเรื่องญี่ปุ่นหนูไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
จะแสดงผลงาน
ครับ
คุณแม่หนูจัดได้หมด
เต็มจัดเต็มนะฮะวันนี้อยากให้น้องมัดไหมฝาก ผลงานนะครับ
ผลงานแล้วก็รับงานอะไรบ้าง IG Facebook เข้าไปดูงานที่ไหนแล้วก็โปรโมทการประกวด Miss Perfect Angel 2016
ครับผม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะผลงานล่าสุดเลยก็คือถ่ายโฆษณานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของ MTI นั่นเองค่ะ
อ๋อครับผม
Facial Cream Pack นะคะซึ่ง
ก็เตรียมพบได้
ก็เตรียมติดตามชมเร็วๆนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะการประกวด
ครับ
Miss Perfect Angel 2016 ค่ะที่โรงละครอักษรา King Power วันที่ 7 มิถุนายนแล้วก็จะมีการสมัครออนไลน์นะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 16 พฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ
รอบคัดเลือกวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะ
ครับผมก็ฝากกันไปด้วยติดตามได้ที่ IG อะไรมี Facebook มีเบอร์โทรอะไรไหม
IG Facebook
ก็จะมีนะคะติดตามข่าวสารต่างๆนะคะของ
ครับ
Miss Perfect Angel ได้ที่ www.missperfectangel.com ค่ะซึ่งธีมในการประกวดต่างๆปีนี้ศึกษารายละเอียดได้นะคะที่ www.missperfectangel.com แล้วก็ IG นะคะ Miss Perfect Angel ค่ะ
IG ส่วนตัวของน้องวันใหม่ครับ
IG ส่วนตัวนะคะ princess_hmai ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วอาจารย์ล่ะครับอาจารย์เต๋ล่ะครับตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คิวเต็มค่ะ
ยังไม่เต็ม
นะ
<laughs> ยังเปิดรับคิวอยู่ฮะอาจารย์
ให้อาจารย์
รับอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานเจ้าสาวนะงานของผมแต่ว่า
แล้วคนแก่
งานแฟชั่นงานทั่วไปผมรับหมดแล้วครับขอให้ลูกค้าเรียกแล้วรับรองผมไปหมด
เหรอ
ไปหมด
ครับผม
ขอให้คิวว่างไปหมด
ใช่แล้วไม่เคยปฏิเสธงานเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ
นะครับผม ไม่เลือกงานแล้วลดอีก 50% ด้วย
<laughs> อุ้ยอันนั้นต้องมาเก็บเงินเพิ่มนะ
ไม่ใช่ครับ ก็คือติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ
โอเค 0816854616 ครับแล้ว
เรา
ครับ
ก็
ติดตามผลงานได้ที่
ถ้าอยากจะดูผลงานของผมนะฮะสามารถดูได้ใน
อืม
IG เต๋ดุสิตเมคอัพซึ่งจะขึ้นอยู่ใต้หน้าจอข้างล่างนี้นะครับ ครับผม
เจ้าสาวที่แต่งงานเข้าไปดูผลงานอาจารย์ได้เพราะว่า
ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดชอบสไตล์นี้ชอบแบบนี้จองได้เลยเพราะอาจารย์เนี่ยต้องจอง
ลองจองคิว
ครับผม
อย่ามาแบบว่าจองวันนี้
ล่วงหน้า ไม่ได้นะไม่ได้
ถ่ายแต่งพรุ่งนี้ไม่ได้
ต้องจองแล้วกลับมาพบกับรายการที่สุดยอดอลังการนะครับกับรายการ Beauty
Beauty Today ครับ
Beauty Today
Today สวัสดีครับ
จะมีความแตกต่างจากการแต่งหน้าเจ้าสาวในสไตล์ บ้านเรานิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวตัว เจ้าสาววันนี้จะต้องแต่งชุดญี่ปุ่น ซึ่งค่อนข้างจะเป็นชุดสไตล์โบราณนิดๆมีการใส่วิก ที่มีกลิ่นอายของความเป็นคาบุกิหน่อยๆเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดูเป็นเจ้าสาวร่วมสมัยเนี่ยแรงบันดาลใจในการออกแบบเมคอัพวันนี้ มันจะมีความผสมผสานระหว่าง ละครคาบุกิ กับการแต่งหน้าสไตล์คาวาอี้ลุคที่เราเห็นพวกสาวๆญี่ปุ่นใส่ขนตากันพริ้งพริ้งแบ๊วแบ๊วเพราะฉะนั้นทิปของวันนี้คือเราคือการผสมผสาน2สไตล์2วัฒนธรรมถึงแม้จะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน